ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมแล้วอยู่กับเกม Headshot นะครับผม เป็น part ที่สามแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นโหมด Co-op นะครับผม อย่างที่บอกไปเพราะว่าผมเล่นโหมด พี เค มาเยอะละ ตอนนี้ก็ พี เค มันเปิด อ่า โหมด สี่วี สี่ นะครับ ก็คือระบบห้องเปิดแล้วด้วยเหมือนกัน ก็ไปชวนเพื่อนมาไฟแล้วมาลุมตีตะลุมบอลกันได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยเล่นนะ เพราะว่าแม่งลำบากมาก ระเบิดทั่วห้องเลยมึง เข้าร้านค้าแป๊บ อ่า ไม่มีอะไร โอเค เงินเหลือแปดร้อย เพชรเหลือสามสิบเจ็ด โคตรน้อยเลย ขาดทุน เจ๊ง ตอนนี้ก็ใช้ปืน เอ็ม จี สี่ เลเวล สามสิบสอง กระบอกนะครับ ไว้เล่นหมด อ่า co-op ตอนนี้ก็เป็นปืนเช่านะครับ ผมไปสุ่มมาจากแก๊ส ใช่ป่ะ อ่านแก๊สป่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเหลือกี่วัน เหลือสองวันทั้งคู่นะครับ คือไม่ได้แปลว่าสุ่ม ไม่ได้บั๊กเอานะ แบบว่าสุ่มพร้อมกันแล้วได้สองกระบอกพร้อมกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ คือได้กระบอกหนึ่งแล้วเก็บไว้ยังไม่ได้กดรับ อย่างตอนนี้ก็มีปืน เอฟ อาร์ Veteran ป่ะวะ ใช่ป่ะ อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ เนี่ยผมก็ยังไม่เก็บนะครับ มันเช่าหนึ่งวันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าคือจะเก็บไว้ก่อน ยังไม่ใช้ ผมก็รอเก็บ เอ็ม จี สี่ เนี่ยจนครบแล้ว สองกระบอกก็เลยเปิดเอามาใช้แม่งเลย เราก็จะมาเล่นในโหมด co-op กันนะครับ ในโหมดธรรมดา ดูซิว่าจะเจ๊งหรือเปล่า แม่งจะพาเจ๊งหรือว่าพาดีนะครับ <coughs> ตอนนี้คือผมกำลังสะสมชิ้นส่วนของปืนเชเทคนะครับ เอ็ม สองร้อย ของสายฟ้านะครับ ไม่ไม่ใช่หมายถึงสายฟ้าแบบบนก้อนเมฆนะ ไม่ใช่ คือเล่นสายครับ อย่างสายเขียวสายเทาสายม่วง ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่สายฟ้านะครับ ผมไม่เล่นสายอื่นแล้วแม่งลำบากที่หาย สีสายม่วงแม่งเก็บร้อยยี่สิบชิ้น สายฟ้าแม่งเก็บหกสิบชิ้น สบายอยู่ สามดาวด้วย ผมรอไปอัปเกรดกับเชเทคที่ผมมีอยู่เนี่ย อยู่ไหนวะ นี่เนี่ยเนี่ย มีอยู่แล้ว โจมตีร้อยห้าเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ไปอัปเกรดมาเพิ่ม สองหมื่นหก โจมตี อ่า ต่อไป ไป หาเพื่อนเล่นกันดีกว่า มีผมมีเหรียญฟื้นคืนชีพอยู่เจ็ดเหรียญนะครับ รอบนี้กูต้องชนะ แพ้ไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าแพ้ทีก็ขาดทุนแล้ว เพราะว่าตอนนี้กำลังเก็บชิ้นส่วนอยู่ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วด้วยเนี่ย ไป GCDH เดินทาง ถ้าทางรอบนี้สายโหดน่าจะเยอะครับ ดูดิ แม่ง แม่งมีแคนกันหมดทุกคนเลย มันโหลดนานเกินไปปะเนี่ย แม่ง ขัดข้องแน่เลยมึง เอ้ย ยังวะ เตรียมพร้อมต่อสู้ วันนี้เราจะทำสกอร์นำนะครับ เบาเสียงหน่อย เสียงเบาไปเฮีย ตอนนี้สกอร์ผมนำอยู่นะครับ ร้อยสามสิบแปด สามร้อยสิบ สามร้อยห้าสิบสาม มูฟ มันบอกว่าให้แนะนำใช้กลยุทธ์แบบการรบซุ่มโจมตีครับ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน คือมึงจะเอา sniper มาใช้เหรอ เฮ้ย เฮียหลบไม่ทันอีกมึง สกอร์ตกชิบหาย เป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า ปะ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 กลางเลยครับ ยิงยิงยิงตายเรียบร้อย โดนลัดอีกแล้ว กูยิงไปตั้งนาน โธ่ ไอ้เฮียนี่แม่ง มาเน่ไอ้สัตว์ ไอ้คลื่นเสียงนรกหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะมียักษ์เดินมาอีกตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิด เออ นี่เดินมาแล้ว สกอร์ตก <laughs> ปกติเล่นนี่ไม่เคยสกอร์ตกเลยแม่งห่างกันเกือบเก้าร้อยคะแนน มึงก็กัดกูอยู่ได้นี่ เรียบร้อย โลยักษ์ เดี๋ยวมันต้องล่วงมาอีกสามตัว เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมรับมือนะครับ อ่ะยิงหัวแม่งก่อนเลย มึงเดินเข้ามา เดินเข้ามามันก็ตายอย่างเดียวแล้วล่ะ กระสุนกูจะหมดแล้ว มันบอกให้มูฟว่ะ กูยังไม่ทันได้มูฟเลย อ่า ตัวละครนี้แม่งเฟี้ยวดี แม่งเท่ แต่เมื่อไหร่ทางเกม Headshot เขาจะทำไอ้นี่วะ ทำอะไรวะ สกินปืน กูไม่หลบแม่งและระเบิดเนี่ย มึงปาเข้ามาเลย โอ้ยหมา กระสุนหมด แต่ผมจะไม่เปลี่ยนปืนนะครับ จนกว่า อ่า จะได้ไปถึงด่านสุดท้ายนะครับ หรือว่ายามจำเป็นจริงๆ ผมก็จะเปลี่ยนปืน ฮ่าฮ่าฮ่า แม่งหัวเราะรัวๆเลยสัส โอ้โห ชอบเสียงหัวเราะเว้ย มึง ตายซะ สามพันห้า สามพันหก ห่างกันไม่มากครับ โอเค เดี๋ยวกูจะแซงคะแนนมึงให้ดู มึงคอยดู สองด่านแรกผมจะเล่นทางขวานะครับ แต่ว่าสอง สองด่านสุดท้ายผมจะเล่นทางซ้าย อย่าเพิ่งยิงนะครับ เสียหลัก เพราะว่ามันอยู่ระยะไกลเนี่ยยิงได้แล้ว มันเริ่มไกลขึ้นมา เพราะไม่งั้นจะเปลืองกระสุนเปล่าๆครับ เฮ้ยเอี้ย หมามา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้จะมีคนโทรมา เราไม่สนใจ เราขอเล่นก่อน นะครับ ให้เวลาผมแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เฮียนี่แม่ง เฮ้ย โอ้โห โดนเลยกู เฮ้ย แจ้งเตือนทุกคน เป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า จัดไปยิงมัน กลางมันเลยครับ เราไม่ต้องหลบนะครับ มันบอกลุกเฮลวี่อะไรน่ะ หลบแล้ว มันเป็นสูตร เวลาแมงมุมมานะครับ เราอย่าไปอยู่อย่างนี้ ให้เราอยู่หลบๆไว้ เออ กูจะตายแล้วเนี่ย ช่วยกันหน่อยสิ พวกมึงเนี่ย เราจะต้องชนะ เฮ้ย เอาอีกแล้วมึง แม่งมาอีกแล้ว มาตลอดเลย โอเค เมื่อกี้นี้พอดีมีคนโทรมานะครับ มันก็เลยมีบางอย่างผิดปกติไป ก็ต้องขออภัยไปนะครับ เมื่อกี้นี้ ภาพบั๊กด้วยครับ แล้วก็เสียงหาย ผมเลยต้องมานั่งอัดใหม่ แต่ว่ายังต่ออยู่นะ สกอร์ยังขึ้นอยู่นะครับ โอเค ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเมื่อกี้มันเป็นอะไร หลบครับ หลบ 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 เล่นฝั่งนี้ผมเล่นสายฝั่งซ้ายนะครับ ผมไม่เล่นฝั่งขวา ไอ้เหี้ยอ้วน แม่งวิ่งมาดังไงเนี่ย ตายสิมึง แม่งเยอะชิบหาย กูจะเอาอะไรไปฆ่ามึงดีวะเนี่ย เออ โดนฟัน ไม่ใช่โดนฟัน โดนหวน เออ มึงยิงข้างบนมั่งสิ โอ้ย โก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  คะแนนสูงสุดด้วย เป็นไง บอกแล้วแซงขึ้นมาได้นะครับ แหม และด่านที่สองก็ไม่เห็นกันเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ อันนี้มาถึงด่านสี่แล้วนะ ด่านที่สองพวกคุณไม่เห็นกัน ตอนมันตายนะครับ เพราะว่าคลิปเครื่องมันหลุดนะครับ ไม่ใช่เครื่องหลุด คนโทรมา อืม เอากันเข้าไปพวกมึง มึงจะเอายังไง กูจะตายแล้วเนี่ย ขวางทางปืน เอ้ย เพิ่มเสียงหน่อย
มีเป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า
เป้าหมายอันตรายมาแล้ว
มีสัญญาณพลังงานระดับสูง
มึงเข้ามาเลยไอ้อ้วน เบาเสียงหน่อยดิ มาเลยสัตว์ เอ้ยเอ้ยหมาหมา เฮ้ยเฮ้ย โถ่ไอ้สัตว์ตายเรียบเลย
แล้ว
ตายเรียบเลย มึงเจอกูไอ้สัตว์ กูโกรธมาก ปืนกำลังกระสุน infinity นะครับ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ มันง่ายตรงไหนวะเนี่ย ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ไม่มูบอะทำไมอะ โธ่ไอ้อ้วน ไม่เป็นไรครับ เรามีเหรียญคืนชีพ ใช้ให้คุ้มค่า แต่รู้สึกว่าตอนนี้จะใช้ไม่คุ้มครับ มึงจะเอายังไง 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 ไม่ต้องชาร์จแล้ว พี่กำลังจะฆ่าน้องเนี่ยแหละ โถแม่งแย่ง last shot กูไปอีกแล้ว แม่งแย่ง last shot กู หมั่นไส้ยิงคืน มาดูกันจะเจ๊งหรือขาดทุนครับ เฮ้ย ไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุน แม่ง ได้ด่านหนึ่งกับด่านสี่เหี้ย ชิบหาย ไม่ขาดทุนครับ ได้เชเทคอยู่ เชเทคม่วงผมไม่เก็บนะ แม่งเก็บเยอะเกิน ร้อยยี่สิบชิ้น เอาไปพ่อมึงนั่งเก็บเถอะ ใครมันลักเชเทคกูไปวะ เน่ มึงเอาเชเทคกูไปสองชิ้นเลย เนื่องจากแม่งฆ่าด่านสุดท้าย เหี้ย ดูดิ แม่งลักเชเทคกูไปสองชิ้นเลย โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยนี่ด้วย แม่งลักเชเทคกูไปสองชิ้น มึงอะ ลักเชเทคไปชิ้นเดียวโอเค กูได้มาแค่ชิ้นเดียว ช่างมัน ยืนยันต่อไป โอเค เมื่อกี้อาจจะไม่ได้เห็นอะไรกันเข้าไปนะครับ ช่วงด่านสองด่านสามนะครับ อาจจะไม่เห็น ผมก็เดี๋ยวเล่นอีกทีนึง จัดไป เพชรหมดแล้วด้วย เฮีย กูจะเอาอะไรซื้อเพชรดีวะเนี่ย อย่างน้อยซื้อสักเหรียญหนึ่ง ข้อความอะไรมา ห้าสิบเพชรว่ะ โอ้โห ได้มาฟรีๆ ได้มาเพราะว่าช่วงนี้มันมีอะไรให้คืนไม่รู้โปรโมชั่น โปรโมชั่นให้ของคืน ตอนนี้ปืนก็มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้น ต้องหาให้ได้อีกสองชิ้นไม่งั้นเจ๊งขาดทุน ต้องหาให้ได้อีกสองชิ้นเว้ย ไม่งั้นขาดทุนแน่นอนครับ เจ๊งเลยอะ แม่ง มี วี ไอ พี สี่ด้วยว่ะ ใครไม่รู้ช่างมัน กูเนี่ย วี หก เลย แต่ผมปิด วี ไอ พี ไว้นะครับ ไม่อยากให้เห็น เครือข่ายปกติมัน เอ้ยไม่ใช่ผิดปกติมันเนี่ย เห็นใน Facebook เขาออกอยู่บอกว่าอะไรวะ เน็ตวันนี้จะเหี้ยๆนิดนึง มามึงวิ่งเข้ามา กูกลางแล้วเนี่ย มาเลยสัตว์มาเลย ไม่กลัวแล้ว เข้ามาเลย กระสุนกูเยอะ กระสุนกูเยอะ เข้ามา เข้ามาตายนะครับ โอ้โห สกอร์เก้าร้อยกับสองร้อยคนละระดับเลย มึงไม่ต้องยิงเลยเฮีย มึงยิงไปไหนน่ะ เฮ้ยยิงตัวระเบิด ไอ้เฮียนี่แม่งชอบเพี้ยงระเบิดอยู่ แจ้งเตือนทุกคน จัดไป เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง รอแป๊บแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยแม่งโดนรัดเลยมึง ยิงหมาให้ทันนะครับ ไอ้เฮียนี่แม่งชอบปาระเบิด ไม่หลบด้วย บึ้ม <laughs> แม่งไม่หลบ เฮียนี่แม่ง เออเออ มึงมึงมึง ตายมึง มาแล้วหมามาแล้ว เรียบร้อยครับ มันล่วง เดี๋ยวมันจะมีอีกสามตัวที่มึงจะล่วงลงมา ถ้าไม่ขาดทุนต้องได้เชเทคสองชิ้น เพราะฉะนั้นกูต้องกลางใส่ตัวยักษ์ เรียบร้อยได้ ใครเอาอะไรมาเล่นอะ sniper หรือว่าลูกซองวะนะ เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงปังปังเมื่อกี้ จะตายแล้ว ยักษ์ไม่ได้จะตายนะ ผมนี่แหละจะตาย ชอบเสียงหัวเราะจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวหมามากัด โอ้โห ลูกซอง รัวๆเลยเมื่อกี้ สายลูกซองกันหรือไงวะ มานี่ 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 ก่อนที่คนอื่นมันจะแย่ง กูต้องแย่ง โธ่ แย่งไม่ทัน ยิงสายระเบิดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชิบหายเอา อาร์ พี จี เอาคนเก็บไปแล้วเหี้ย สี่พันเจ็ด โอ้โห ห่างกันลี้ลับ ตายสิมึง
ลุยต่อเลย
โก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  <laughs> คะแนนสูงสุด
เพื่อนร่วมทีมเตรียมพร้อมต่อสู้
อ่ะ ด่านนี้ที่ข้ามค้างคาใจเพราะว่าเมื่อกี้หลุดไปนะครับ ไม่ได้หลุด ไอ้เหี้ยพูดผิดตลอด คือเมื่อกี้มีคนโทรมา ก็เลยไม่ได้เห็น ยิงแม่งยิงยิงยิง ยิงก่อนยิงก่อน ยิงหมาแม่งเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่แม่ง สัตว์เจอกู นี่ไงมึง ตายไหมล่ะมึง ยิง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 เข้าไปครับ อัดอัดรัวๆเลยครับ เฮ้ย มายัง ยังไม่มาเพราะ ไอ้เหี้ยนี่ แต่ว่าไปแล้ว เฮ้ย แจ้งเตือนทุกคน มีเป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า มึง ตาย ตายสิมึง แม่งยังไม่ตายอีกนะครับ ตายยากชิบหายเลยเฮียเนี่ย มาแล้ว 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 ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ มันเป็นสูตร หลบก็ได้ ยิงเฮี้ยงบนก่อน กลางเข้าที่หัวนะครับ พยายามยิงหัวกับตูดมัน มูบ กูจะตายแล้ว เฮ้ย โอ้โห แม่งโดนเฉียวๆ จะตายแล้วเนี่ย กูจะตายแล้วเนี่ย ฆ่ามันก่อน เรียบร้อย last shot ครับผม จี ซี ที เอช last shot
ร่วมมือได้งดงามมาก
กูจะตายเนี่ยแหละ ร่วมมือได้งดงาม สกอร์หมื่นสามโห ห่างกันจริงๆครับ ห่างเยอะสัสๆ เลือดกูเหลือสิบเจ็ด เอาไปทำมาหาแดกหาอะไรวะเนี่ย โอ้ย
ไข่กำลังจะฟักตัวแล้ว
ลงมาเร็วๆไอ้น้อง มาเลยพี่รอยิงอยู่ ไอ้อ้วน ไอ้เย็ดเข้ ต้องยิงไอ้อ้วนก่อน มันเอาไข่งอกมาจากไหนวะน่ะ เยอะแยะชิบหายเลยดูดิ เนี่ย ยิงไข่แตกเรียบร้อย ตายล่วงเลย เกลี้ยง โอ้โห ลูกซอง ให้แม่งจัดการไป ไม่เจ็บ เพราะไม่โดนกู ตาย มึง เพิ่มเสียงหน่อย โอ้โห มึงยิงอะไรนะเมื่อกี้นี้ เบาเสียงหน่อยก็ดี ตายครับตาย เป้าหมายปรากฏตัว ปรากฏเลยสิมึง เดี๋ยวกูฆ่าไอ้เหี้ยนี่เอง ยิงผ่านร่องกลางแม่งเลย ระวังไอ้เหี้ยอ้วนมา หลายตัวด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอ้วนมา
การรบแบบซุ่มโจมตี
รีโหลดปืนก่อน ยา ให้กูเอายาเถอะ เออ นี่ โอ้โห ไม่ทันขาดคำครับ ตายห่าพอดี รอไปเลยมึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามวิเนี่ย เลย เอาช่วยกันยิง ช่วยกันยิงเร็ว อย่าเสือกตายกันก่อนล่ะ เดี๋ยวกูชิบหาย ต้องไม่ขาดทุนนะครับ รอบนี้ มามึง ตาย ตาย ตายแล้วมึง ต้องตายแล้วระดับนี้ มึง ตาย ไอสัตว์ ตายสิ เออ
ต่อเลย
โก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  <laughs> ชอบชอบ มา ก็ได้เห็นกันไปทุกด่านแล้วนะครับ จนด่านสุดท้าย
เตรียมพร้อมต่อสู้
หมื่นหก เยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง อย่าลืมนะครับ ขวาขวาซ้ายซ้ายเล่นมันสุด หมามาหมามา ไอ้อ้วนมาด้วย มาแล้ว
แจ้งเตือนทุกคน มีเป้าหมายอันตรายอยู่ด้านหน้า
มามึงลุกขึ้นมาเลย กูจะยิงให้หัวกระบาลแตกเลยมึง กระบาลแตกแน่มึง รอบที่แล้วมึงฆ่ากูไว้ กูจะมาเอาคืน นี่ไง กูหลบทัน ไม่ได้แดกกูหรอกบอกให้ ตรงนี้ผมไม่หลบนะครับ เพราะผมขี้เกียจวิ่ง มึงอยากฟันมึงก็ฟันไปเลยเฮีย
ปืนเดือดได้หรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยพูดเล่น ไม่นึกว่ามึงจะเอาจริง ช่วยกันยิงหน่อยโอ้ยโอ้ยมามา
เฮ้ เรียกฉันว่าตำนานสไนเปอร์ปืนเกิดได้หรือยัง
ฮิวครับ หลบหลบไอ้อ้วนหลบไอ้อ้วนไอ้เฮียนี่แม่งวิ่งมากลาง ระเบิดปุ่มนี่ไง มันจะเอายังไง เอายังไง มึงจะเอายังไง กูถามเนี่ย เฮ้ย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  ไอ้เฮียอ้วน วิ่งมาทำหาอะไรเนี่ย มูฟอีกแล้วครับ อย่ามองแต่กูสิมึงยิงคนอื่นบ้าง กลางเลยครับมันจะตายแล้ว เรียบร้อย จี ซี ที เอส last shot สองรอบเลยครับ กูหมั่นไส้เอาไปแดกซะ หมั่นไส้เหี้ย เฮ้ยกูว่าขาดทุน เจ๊ง ไหม โอ้โห เจ๊งไอสัตว์เอ้ย ใครขโมยเชเทคกูไปวะเนี่ย เออ หรือว่ารอบนี้ไม่มีใครได้เชเทคเลยไอ้เหี้ยนี่แม่งขโมยเชเทคกูไป นินนาย ไอ้เหี้ยนี่ด้วยขโมยเชเทคกูไปสองชิ้นเลย โอ้ย ขาดทุน ตายหาพอดีกู ไหนมึงบอกมึงจะสุ่มชิ้นส่วนปืนมาด้วยไง ไม่เห็นมีเลยชิ้นส่วนปืน แม่ง กูจะตายหาแล้วก็ชิบหายก็เพราะมึงเนี่ยแหละ ขาดทุนมาหลายรอบแล้ว รวมตอนนี้คือขาดทุนสองชิ้นแล้วนะครับ แม่งเอ้ย โคตรขาดทุนเลยชีวิตกู เจ๊ง <laughs> เจ๊งครับ พลังงานก็จะหมดแล้วด้วย เหลือสี่ร้อยกว่าเอง อ่า เดี๋ยวก่อน ไม่มีเลยเหี้ยเชเทค เอามาให้กูหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูครับ พลังงานรวยชิบหาย มีโคตรเยอะเลยเนี่ย พลังงาน หกสิบ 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 ร้อย หกสิบ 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 รัวๆเลย ภารกิจมาว่ะ โอ้ย มาอีกหกสิบครับ โอ้ย แม่งเยอะชิบหาย โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็เล่นให้ดูไปในโหมด Co-op นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็น พี เค โหมด หรือว่า Co-op หรือว่า พรีวิว ปืนนะครับ ก็เอาไว้ดูติดตามเราตอนต่อไปนะครับ โอเค สำหรับ part นี้เราบ๊ายบายไปก่อน บ๊ายบาย